สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเดินหน้าภารกิจสร้างความร่วมมือด้านแรงงานในระดับนานาชาติด้วยการหารือนอกรอบกับนายมินซอกคิมรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและการจ้างงานสาธารณรัฐเกาหลีและนายสตีเวนซิมซีเคียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรมนุษย์แห่งมาเลเซียที่เมืองเชจูสาธารณรัฐเกาหลีก่อนการประชุมรัฐมนตรีเอเปกด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซึ่งจะเปิดฉากในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้ ในการหารือนายมินซอกคิมรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและการจ้างงานสาธารณรัฐเกาหลีทั้งสองฝ่ายย้ำความร่วมมือในการส่งเสริมแรงงานถูกกฎหมายและขยายโอกาสแรงงานไทยในภาคบริการร้านอาหารโรงแรมและการดูแลผู้สูงอายุซึ่งเป็นภาคที่เกาหลีกำลังขาดแคลนแรงงานนายมินซอกคิมเปิดเผยว่าการหารือทวิภาคีระหว่างไทยและเกาหลีใต้ครั้งนี้สะท้อนวิสัยทัศน์ของไทยในการยกระดับแรงงานสู่มาตรฐานสากลโดยทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องในการขยายความร่วมมือด้านแรงงานอย่างรอบด้านทั้งการส่งแรงงานอย่างถูกกฎหมายการพัฒนาทักษะฝีมือและการคุ้มครองสิทธิแรงงานไทยในเกาหลีใต้ซึ่งขณะนี้มีแผนขยายการรับแรงงานต่างชาติในภาคบริการเช่นร้านอาหารโรงแรมงานภาคบริการและงานภาคบริบาลดูแลผู้สูงอายุโดยในเกาหลีใต้เป็นแรงงานหญิงในกลุ่มอายุ 50-60 ปีแต่การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอาจขยายโอกาสแรงงานฝีมือไทยในสาขาภาคบริบาลพร้อมยืนยันว่าแรงงานไทยมีวินัยตั้งใจทำงานและได้รับความไว้วางใจจากนายจ้างเกาหลี นายพิพัฒน์เปิดเผยว่าในด้านการจัดการแรงงานผิดกฎหมายซึ่งแรงงานไทยในเกาหลีมีอยู่ถึง 19.2% ไทยเสนอแนวทางแก้ไขในเชิงระบบเช่นการขึ้นทะเบียนแรงงานเพื่อนบ้านในไทยให้ถูกกฎหมายพร้อมการปราบปรามนายหน้าเถื่อนและการรณรงค์ให้แรงงานเข้าสู่ระบบ EPS เพื่อเข้าถึงค่าจ้างที่เป็นธรรมและสวัสดิการที่มั่นคง พร้อมยังเสนอความร่วมมือในการพัฒนาทักษะแรงงานสู่เศรษฐกิจอนาคตโดยเฉพาะด้าน AI Automation และอุตสาหกรรมอัจฉริยะพร้อมย้ำว่าไทยจะติดตามคุณภาพชีวิตแรงงานในเกาหลีอย่างใกล้ชิด การหารือครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายแรงงานต่างประเทศของไทยที่ไม่เพียงเน้นการจัดส่งแรงงานอย่างถูกต้องแต่ยังมุ่งสร้างมาตรฐานใหม่ด้านคุณภาพชีวิตและความมั่นคงให้แรงงานไทยบนเวทีโลก นายพิพัฒน์ยังได้พบกับนายสตีเวนซิมซีเคียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรมนุษย์แห่งมาเลเซียโดยเห็นพ้องร่วมกันว่าทั้งสองประเทศควรเป็นผู้นำด้านการพัฒนาแรงงานในอาเซียนโดยเฉพาะในยุคเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจสีเขียวและแรงงานอิสระ โดยไทยเสนอแนวคิด One Direction Two Cities เพื่อสร้างงานจากการท่องเที่ยวกระจายรายได้สู่เมืองต่างๆในประเทศอาเซียนได้โดยนายสตีเวนซิมซีเคียงกล่าวว่าทางมาเลเซียเตรียมเสนอร่างกฎหมายคุ้มครองแรงงานในประมาณเดือนกรกฎาคมนี้พร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับไทยทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าแรงงานคือรากฐานพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาค นายพิพัฒน์กล่าวปิดท้ายว่าการหารือวันนี้สะท้อนเจตนารมณ์ของไทยที่ต้องการให้แรงงานไทยมีคุณภาพมีทักษะสากลและไม่ตกขบวนการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกไม่ว่าจะในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีหรือเศรษฐกิจสีเขียวพร้อมเน้นว่าแรงงานไทยต้องได้รับการยอมรับในเวทีอาเซียนและระดับโลกโดยกระทรวงแรงงานพร้อมเป็นกลไกสำคัญในการผลักดันให้เกิดความร่วมมืออย่างต่อเนื่องสร้างรากฐานแรงงานไทยทั้งด้านคุณภาพความปลอดภัยและโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริง